ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของสวอ11พิษณุโลกนะครับกำลังช่วยกันลำเลียงท่อประปา ขึ้นไปต่อจากข้างบนเพื่อ ส่งเข้าสู่หมู่บ้านและก็วัด ช่วงนี้กำลังจะขึ้นไปดำเนินการ
ไอ้เก่านี่เอามาไว้เอามากองไว้ที่นี่
อือฮึ ใส่น้ำ
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณที่กรมอุทยานนะคะที่ช่วยแบกท่อแล้วก็ช่วยทำความสะอาดมาหลายวันเลยแล้วก็ขอบคุณมากค่ะที่เห็นถึงความลำบากของพวกเราแล้วก็มาช่วยค่ะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้จะได้มีน้ำใช้แล้วเนาะ
ค่ะ
ลากไปเลย เอา ลากไปลากไป
วันนี้เจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์พิเศษพิษณุโลกนะครับ ได้ร่วมกัน ขนท่อประปาขนาดใหญ่ขนาด 3 นิ้วขึ้นไปต่อจากแท้งข้างบน เพื่อส่งเข้าไปยังหมู่บ้าน แล้วก็ได้รื้อถอนท่อประปาเดิมซึ่งขนาดเล็กขนาด 1 นิ้ว6 หุนนะครับ ลงไปใช้ต่อเข้าไปใช้ในหมู่บ้านอีกทีนึง ก็ภารกิจน่าจะจบวันนี้
อันนี้เขาเรียกว่าตาพอพอค่ะ
ทำจาก
ทำจากข้าวเนื้อหมูแล้วก็ ผักกาดแห้ง เป็น แล้วก็เป็นข้าวต้มของกะเหรี่ยงค่ะ มะเขือค่ะ
อันนี้มะเขือ
คน
ซื้อเลยนะลงมาลา
เนี่ย